สวัสดีค่ะ พบกับพี่นัทเช่นเคยค่ะ กับช่วง Daily English ใครๆก็พูดได้ค่ะ วันนี้นะคะพี่นัทจะมีคำศัพท์พื้นๆที่ใครๆก็รู้จัก แต่หารู้ไหมว่าคำนี้มีหลายความหมายค่ะ ซึ่งคำนี้นะคะหลายๆคนเคยได้ยินแน่นอนเลยค่ะ และก็เหมาะสำหรับช่วงวาเลนไทน์ช่วงนี้ด้วยนะคะคำคำนั้นค่ะก็คือคำว่า match match M A T C H match คำนี้มีหลายความหมายค่ะ ยกตัวอย่างก็คือ There will be a football match tonight. There will be a football match tonight. แปลว่าคืนนี้จะมีการแข่งขันฟุตบอลนั่นเองค่ะ ซึ่งคำว่า match ในที่นี้หมายถึงการแข่งขันค่ะ อีกความหมายหนึ่งของคำนี้นะคะก็คืออะไรที่เข้ากันเข้ากันนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างก็คือ Your shirt matches with the background. Your shirt matches with the background แปลว่าเสื้อของเธอนั้นเข้ากับฉากข้างหลังนั่นเองค่ะ อีกความหมายหนึ่งของคำว่า match นะคะก็คือไม้ขีดไฟนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างก็คือ Where can I get a box of matches? Where can I get a box of matches? แปลว่าฉันจะหากล่องไม้ขีดไฟที่ไหนนั่นเองค่ะ และอีกประโยคนึงที่เหมาะกับช่วงวาเลนไทน์ช่วงนี้เลยก็คือ We're a good match. We're a good match แปลว่าเราสองคนเหมาะสมกันนั่นเองค่ะโอ้ยฟังแล้วหวานหวานเนอะ และตอนนี้ก็รู้แล้วนะคะว่าคำว่า match มีหลายความหมายด้วยกันค่ะไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันอะไรที่ดูแล้วเข้ากันเข้ากัน หรือจะแปลว่าเหมาะสมกันก็ได้เช่นเดียวกัน และอีกความหมายหนึ่งก็คือไม้ขีดไฟนั่นเองค่ะ ง่ายๆเลยใช่ไหมคะ ยังไงก็ลองไปใช้กันดูนะคะ และสำหรับวันนี้ค่ะ ขอบคุณสถานที่ถ่ายทำช็อกโกแลตวิวเกษตรนวมินทร์ด้วยค่ะ และทั้งหมดนี้ค่ะก็คือ Daily English ใครๆก็พูดได้ประจำวันนี้ค่ะ ติดตามได้ทุกวันในรายการห้องข่าวเยาวชน หรือจะดูย้อนหลังผ่าน youtube.com search คำว่า Daily English ใครๆก็พูดได้ก็เจอทันทีค่ะสำหรับวันนี้พี่นาลาไปก่อน สวัสดีค่ะ